สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับ เข้ามาชม EP ก่อนหน้ากันได้เลยนะครับ มีให้เลือกกันเยอะ สำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามกันด้วยครับ ติดต่อร้านพระ .com ได้นะครับ 0656471377 ครับ กดติดตามช่อง YouTube ร้านพระ .com เพจร้านพระ .com กด Subscribe กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับ หากพบว่าเก๊ครับ ยินดีคืนเงินแน่นอนครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เรามาชมกันเลย
หลวงพ่อเลื่อนวัดดอนผาสุก จังหวัดนครศรีธรรมราช ราคา 100 บาท ท่านใดสนใจสามารถติดต่อร้านพระ .com หรือติดต่อใต้คอมเมนต์ได้ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่องร้านพระด้วยนะครับ แล้วก็ท่านใดที่สนใจจะเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ เครื่องรางของขลังสามารถเข้าสู่เว็บไซต์ร้านพระ .com นะครับ มีให้เลือกกันเยอะนะครับ วันนี้ผมมีหลวงพ่อเลื่อนนะครับ วัดดอนผาสุก จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ราคา 100 บาท ท่านใดสนใจก็ติดต่อร้านพระมาได้เลยนะครับ 0656471377 นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ฝากชม EP ก่อนหน้าด้วยนะครับ ฝากชม EP ก่อนหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม วันนี้มีหลวงพ่อเลื่อนนะครับ หลวงพ่อเลื่อนวัดดอนผาสุกนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช ราคา 100 บาท ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ